เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนครับพี่มานี่เลยตึกวับยิงเข้ามาที่ร้อยห้าสิบโกโอ้ยน่ามาซะจริงเลยเกินมาโดน โดนไปหนึ่ง combo ครับนี่มาใส่ carry ไปก่อนเลย
Is complete.
อืมอดชาร์จเรียกว่า save เพื่อนทันอ้าว นี่ไงเพื่อนนะครับ วันนี้ยิงโดนละ แล้วเรากด skill หนึ่งอะแบบร่างแบบ อย่างเงี้ยเออโดน damage นะครับโดนยกด้วย มาใครสองเลยครับหมดนาคอสล่วง เออคือสายไกลภาคก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับพี่ carry ที่ดีก็จือยิงได้อยู่แล้วคีมานะครับ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เราอยู่กับดาซี่สายกายภาพนะครับก็คือเป็น rune cri แน่เออ rune cri หกนะครับ
There are so many wonderful worlds out there.
สายเวทเล่นไปแล้วนี่ offlane เล่นไปแล้วนะฮะ ลองมาเล่นเป็น carry สายกายภาพกันบ้าง เดี๋ยวเจอกับทอนก็ค่อนข้างที่โอเคหน่อยนะฮะไม่เจอแวนก็ดีถมเทไปละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่าเนี่ยเรามาดูกัน เหลือชาร์จ เอ้ยยังมาได้ครับสี่สิบแปดโก แม่ damage เรายังแรงกว่าทอนนะตอนนี้
The dimensions help me expand my magic.
เก็บ stack ไป ดาที่มันปรับมาใหม่นานแล้วนะครับสีแดงมันจะไม่ลดนะ เดินมันก็จะยิง ยิงแบบนี้ แบบนี้สวนสวนสวนนี่ ไม่ตายครับ ทันไดครับเมื่อกี้ฉีกเข้าไปหนึ่งทียังไงก็ไม่ตาย ไงสีแดงไม่ลดเลยนะครับ จนกว่า เราจะแบบ จะเข้าไฟทีอะไรเงี้ยรอไปเก็บเกือบเต็มก่อนก็ได้นะครับ
The wall of magic is a miracle.
อย่างนี้ไม่ ขึ้น item ให้นะ ไม่ขึ้น item ให้เป็น content คำๆเฉยๆนะครับ โอ้โหโดนยกสองแบบสวยๆเลยอาร์โดอินนะตอนนี้แต่ว่าเก็บไปด้วยด้วงนะครับ คลิกแนก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบูมติ๊กลืมลืม นี่เลย เอาละเพื่อนมามาร์กเลย
Warm, also burns you.
โอเคถอย เพื่อนคอถอยเอามังกรก่อน โอ้ มีฉันที่กระโดดคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนครับพี่มานี่เลยตึกวับยิงเข้ามาที่ร้อยห้าสิบโก รอล้าเลยครับเนี่ย นี่รอ เออโอ้ย ว้าย damage จังเบาเบา เดี๋ยววันละช็อตไม่ได้ระวัง skill สองเข้าไปสองตัวนี้เอาไปหนึ่งตัวและเอาไปไม่ลาจ้าฟอร์เกิล ยังไม่รู้ damage นะครับว่า D'Arcy จะแรงประมาณไหนในสายกายภาพนะฮะ <laughs> อันนี้ติดคีนี่ก็ผมได้สี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่วางๆไปครับ ยังไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่นะโนคีสิบหก มีบ้างแต่ยังไม่ติดแบบ เห็นจางๆ
Black magic holds nothing but evil.
โอ้ยน่ามาร์คจริงเลยเกินแต่ว่าโดน โดนไปหนึ่ง combo ครับนี่มาร์คใส่
My control over the dimensions is complete.
carry ไปก่อนเลย อืมอดชาร์จ เรียกว่า save เพื่อนทันอ้าว นี่ไงเพื่อน เออปล่อยฉันเลยเรียบร้อย
Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไม่เท่าไหร่นะครับเกิดมาก็
ยังไม่พร้อม
เหมือนจะเข้าป่า แต่ว่าหกนาทีห้าวินาทีสี่วินาทีเพื่อน stun ให้สองแบบอย่างสวย มาดิครับรอสีเหลืองหมดโดน
My control over the dimensions.
กูมา My Control Animation
Defeated. Double kill.
ไปกันต่อฮะ
The wall of magic is a miracle.
สี่นาทีละ สี่นาทีละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ป๊อปก่อนอุ้ยสไลด์ก็มาโดนแบบนี้อ้าวโดนไปสองครึ่งหลอดเลยครับ
ถูกส่งออกไป
ฉีดเออแต่ว่าเพื่อนๆ อ่าดาซี่กด skill หนึ่งโดน target แล้วนะ ถ้าแต่ก่อนมัน no target นะครับ
It's magic.
เดี๋ยวนี้ยิงโดนละ แล้วเรากด skill หนึ่งอะแบบร่างแบบ อย่างเงี้ยเออโดน damage นะครับโดนยกด้วย
My control over the dimensions.
มาใครสองเลยครับหมดนาคอสล่วง
Defeated an enemy.
เออคือสายไกลภาคก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับพี่ carry ที่ดีก็ยืนยิงได้อยู่แล้วคีมานะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มา เราจะเห็นคลีคีไหม คีแปดร้อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
damage เวทของเราก็มีอยู่นะเจ็ดร้อยนะครับ เขาเรียกว่าสองสี สีแดงกับสีม่วง
โจมตี
เพื่อนติ๊กโจมตีแล้ว ulti อุ้ยไม่ใช่ ulti skill สองไม่โดน หลบไปได้
The dimensions
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มี mark เพื่อนขอเก็บแตกก่อนมี mark มี
magic.
mark มี mark มี mark คือแต่เพื่อนไปแบบ
My control over the dimensions is complete.
ไม่อยาก กู mark เพื่อน โอ้ได้อยู่นะ เรียกว่าได เพื่อนไม่เชื่อใจครับ ขอเก็บ stack เฮ้ยเราลัดไปได้ครับนี่
รวมตัว
มาช่วยหน่อย มาช่วยฉันหน่อย เขียนไปก่อนนะครับเออยังเป็น damage เวทอยู่ skill สองอะนี่นี่ rune คีจริงนะ ครับ rune แบบกายภาพจริง
There are so many wonderful
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ อ แปดร้อยบวกพันหนึ่งเท่าไหร่ฮะ พันแปด แต่ยิงคนไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เลยเจ็บแต่ creep เอาเพื่อน
Nothing but evil.
โอ้โหโดนยก
An enemy has been defeated.
สวยเอ้า คิกแนกเราไปโดนนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ยีน่า อุ้ยจัดร้านไม่ทัน
My control over the dimensions is
มาดิ ครับผม กลับมานี่
เหลือน้อยแล้ว กลับ
ยิงยิง เดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นสลิปติงเลยแล้วกัน จี้นั่นทีเออมันเสริม damage
Defeated.
จี้นั่นนี่เออเสริม damage
Ultimate.
เฮ้ยหรือว่า D'Arcy ไปเล่นสายกายภาพได้ค่อนข้างดี <laughs> ล้อเล่นนะครับคอนเทนต์ขำๆเฉยๆ มา มาครับผมมาครับผมสิบวินาที เพื่อไปเล่นเลน
I feel a surge of power.
carry ได้ โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยเออเอาไปหนึ่งขี เอาไปหนึ่งป้อมก่อนเอาไปหนึ่งทีก่อนเกือบครึ่งหลอด เราฮิวได้นะเราก็ยืนแบบนี้ฮิวไปเรื่อยๆนี่ครับเห็นไหม ฮิวได้ skill หนึ่งไงใครใครอยากจะฮิวนะครับหรือใครอยากเคลียร์ creep ไป
Is a miracle.
skill สองนะครับสำหรับปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
I feel a surge of power.
ผมจะใช้ skill หนึ่งยิงป้อมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเลยนี่มันปากใส่คลิป แล้วสปันให้หนึ่งทีไม่โดนครับ เช็คก่อนในทอนมีพุ่มหรือเปล่าเอ้ย
The dimensions help me expand my magic.
ในทุ่มมีเอ้ยทุย ในพุ่มมีทอนหรือเปล่า ในทอนมีพุ่มในทุ่มมีพรโอ้โห
ถอย
ไม้สลัดสติง
An enemy has been defeated.
อยากจะได้ป้อมมากๆครับตอนนี้แต่มันอาโดอินมันค่อนข้างที่จะแข็งเลย เราเล็งได้ตัวบางเลย ครับ
There are so many wonderful worlds out there.
ไปดีกว่า ซื้อติงเสร็จเราต้องเป็นโบเคนว่ะเราต้องไปเจาะว่ะน้องใช่ไหม วิห้าห้าห้าโหป้อมขำขนาดป้อมยังขำ นี่มันสายอะไรครับ เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เคลื่อนย้ายไปเล่นด้านบนเลยครับ
Fire keeps you warm, but also burns you.
มาเอาแตกกันก่อนครับ เอาแดงเลยดีกว่า ว่าจะแตกเอาแดงเลยดีกว่า
Magic.
เพื่อนต้องลงไปเล่นล่างไว้เพื่อนถ้าแม่เมดลงมาแก๊งไง ได้ป้อมเลยจริง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อย่างการคีได้อยู่ครับ แต่รอทอนทุยรอทอนเกิดที่ไม่ดีนะครับ โอ้ยโดนปาก
I feel a surge of power.
เฮ้ยมันจะสวนซะหน่อย
This
เก็บแตกไป
is incredible.
เฮ้ยแต่ยิงเร็วเหมือนกันนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าวเรื่อง
An ally has been defeated.
ถ้าตรงกลางอาดูอินไม่เจอยังไม่โผล่นะครับอ่ะด้านล่างสอง
ดีมาก
กูโดนละ ผมจะโดนละ จริงมันสไลด์แน่
My control over the
นี่กู mark ไว้ก่อนเลยก่อนสไลด์
ของเราถูกโจมตี
ไปที่เดิมก่อนขอเคลียร์คลิป
Your team has destroyed a
อันนี้เคลียร์คนต้อง flicker ออกไป เพื่อต้องมาเล่นแม่จริง งั้นเราไม่ได้ป้องทีครับ รอทอนเกิดมันไม่ค่อยจะดี เอาสองไปก่อนโหไม่เจ็บเลยวะนี่ไงยิงคนไปก่อนไม่ติดคลีนะ ติดเยอะมีจุงนะมีจุง
I feel a surge of power.
มีจุง ส์ เอาเลยนะกันเอาเลยนะกัน วิ่งก็มาฝั่งนี้นี่ครับหลบแบบหล่อๆไปไปทางนี้หล่อเท่เลยท่อเลยครับ ห้าวินาทีวางระเบิดปรมาณูไว้ก่อนนี่ซี
An enemy has been defeated.
โฟ เรียก ซี โฟ ง่ายกว่าวาง ซี โฟ
Your tower has been destroyed.
นี่วาง ซี โฟนี่กูกด mark เลยพร้อม ซี โฟ มากลับมาทางนี้
Shut down. An ally has been defeated.
อาดูอิน อาดูอินเอาให้
Enemy double kill.
Soon.
ช็อกเลยครับเมื่อกี้ ลูนอัตราคิดข้อตอนนี้หกสิบห้าก็ยิงสิบทีติดหกทีนะครับ แต่เรามันยิงแบบ skill หนึ่งครั้งเดียวแล้วไงก็ต้องใช้โชคหน่อย อืม
The dimensions help me expand my magic.
มันต้องใช้สิงโตกันหน่อย โตไหนวะครับพี่สิงโตนำโชค
My
มันต้องใช้รถแห่กันหน่อย
dimensions.
รถแห่แล้วพี่ โชครถแห่
Enemy ultimate.
อ้าว
An ally has been defeated. You have been defeated.
อ้าว
Enemy double kill. Shut down.
และแล้วเกมนี้
Enemy, your tower has
จบแบบงงๆลุมอาดูอินคนเดียวเอาไม่อยู่ แนวหลังมันล้วงเอ้ยแนวหลังมันปล่อย skill ใส่ร่วงหมดทีมเลยฮะ อ้าวโอ้โหดาซี่ โอ้โหดาวรถประมาณนี้เลยกันนะถ้าใครอยากดาวน์รถแบบนี้นะครับก็รอไปเล่นกันได้เลยนะครับดาซี่สายกายภาพนะครับผมถ้าใครชอบที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับอย่าไปหาทำกันเด้อที่ผ่ายมันหมด